กรณียมัตถกุสเลนายันตังสันทังปะทังกปิสเมจะสะโกอุชุจะสุชุจะสุวโจจะสมุทุอนาติมาเนสันโตสะโกจะสุภโรจะอาภะเกโจจะสันลาหุกโวติสันเตทริโยจะเนภะโกจะอาภะกาโภกุเลสุอนันุเกโทนะจะโกทังสมาจเรกินจิเยนะวินโยปะเรอุปวัฏโยสุขิโนวาเคมิโนโหตุสาเพสตาภวันตุสุขิตตา เกจิปานาภูตาติตสาวาทาวาราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามาสิมาราสกานุกทุลาเตทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเลวสันติอวิทุเลภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสตาภวันตุสุขิตตาโลปรังนิโกเพทนาติมันเยตกาทจินังกินติพยาโรสนาปฏิคสัญญาณายมัญญาสตุขเมจายมาทานิทานิยังปุตังอายุสาเอกปุตมนุราเคเอวัมปิสัพพพุเตสุมาสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโร
กัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริ
มานังอุทังอโทจะกิริยัญจะสัมปาทังอเวรังอสปาตังเตทันจรังนิเสนโนวาสยาโนวายาวตาสมิคตเมโทเอตัง
อธิทายพามเมตัง
วิหารังอิธมาอุเทเทจาโนปะคัมมาเสลวะทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเขทังไอชาตุกาปัสสยังปุณเรติเต กรณียมัตถกุสเลนายันตังสันทังปะทังกปิสเมจัสสะโกอุชุจะสุชุจะสุวโจจะสมุทุอนาติมาเนสันโตสะโกจะสุภโรจะอาภะเกโจจะสันลาหุกโวติสันเตทริโยจะเนภะโกจะอาภะกาโภกุเลสุอนันุเกโทนะจะโกทังสมาจเรกินจิเยนะวินโยปะเรอุปวัฏโยสุขิโนวาเคมิโนโหตุสาเพสตาภวันตุสุขิตตา
เจติ
ปานาโพตาติตสาวาทาวาราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามาสิมาราสกานุกทุลาเตทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเลวสันติอวิทุเลพุตาวาสัมภเวสีวาสาเพสตาภวันตุสุขิตตาโลปรังนิโกเพทนาติมันเยระกาทจินังกินติพยาโรสนาปฏิคสัญญาณายมันยาสตุขเมจายมาทานิทานิยังปุตังอายุสาเอกปุตมนุราเคเอวังปิสาภพุเตสุมาสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโร
กาสมิงมานะสัมภาวะเยอปริ
มานังอุทังอโทจะจริยันจะสัมปาทังอเวรังอสปาตังเตทันจรังนิเสนโนวาสยานโนวายาวตาสมิคตเมโทเอตัง
อธิทายภามเมตัง
วิหารังอิธมาอุเทเทจะอนุปกรรมเสลวะทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกทังไอชาตุกาปัสสยังปุณเรติ